อยากทำ Hybrid Cloud แบบง่ายๆ วันนี้เราจะมาพบกับ Software Suite ของ VMware ชื่อว่า VMware Cloud Foundation ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้าง Hybrid Cloud ได้แบบง่ายๆ ไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ ผมภูเบศประเหมือน Solution Engineer Specialist เอช ซี ไอ บี ยู ที่ VMware วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ VMware Cloud Foundation Software Defined Data Center กันนะครับ ก่อนอื่น Agenda สำหรับเราวันนี้จะแบ่งเป็น สอง อี พี นะครับ โดยใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยผมจะมาพาทุกท่านไปรู้จักคำว่า Foundation ว่าคืออะไร อย่างที่สอง เราจะพาไปรู้จักส่วนประกอบหรือว่า Component ของ VMware Cloud Foundation โดยในส่วนนี้ผมจะมีการ Overview เรื่องของ Container Service นะครับ โดยอ้างอิงจาก Kubernetes Cluster เป็นหลัก ส่วน อี พี ที่สอง พาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ เอส ดี ดี ซี Manager นะครับ ที่จะเข้ามาช่วยทำเรื่องของ Life Cycle Management แล้วก็ในหัวข้อที่สี่ หัวข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของ Hybrid Cloud เดี๋ยววันนี้เรามาดู อี พี แรกกันก่อนนะครับ เรื่องแรกเรื่อง Foundation Foundation ก็คือพื้นฐานการทำงาน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาทำเรื่องของ Foundation กันนะครับ ผมมี quote quote หนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้ลองอ่านดู เป็น quote ที่ถูกเขียนมาจาก Coco Chanel คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Chanel นะครับ ที่ผลิตกระเป๋าแล้วก็น้ำหอมนี่แหละครับ เขาบอกว่าอย่าเสียเวลาชกกำแพงเพื่อคาดหวังว่ามันจะกลายเป็นประตู quote quote นี้หมายความว่าถ้าเรามัวแต่ทำวิธีการเดิมๆ ซ้ำแบบเดิมแล้วคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็เหมือนกับองค์กรหรือว่าบริษัทของเราเหมือนกัน ถ้าเราคาดหวังว่าในช่วงเวลาภาวะวิกฤตหรือเจอ Digital Disruption ต่างๆเนี่ย แล้วเรายังคงทำแบบเดิมอยู่เนี่ย แล้วคาดหวังให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งเนี่ยเขาทำการเรื่องของเรียกว่าเหมือน transformation นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนที่เข้า transformation เนี่ยเขามีการทำเรื่องเปลี่ยนแปลง foundation หรือว่าพื้นฐานของตัวเองมาก่อนแล้ว ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยเห็นโลโก้ของร้านอาหารร้านอาหารนี้ไหม ผมซ่อนส่วนหนึ่งของคำว่าเป็นโลโก้ไว้อาจจะลองให้เดาดู ไม่แน่ใจว่าเดากันออกหรือเปล่านะครับ ผมเฉลยแล้วกัน ร้านนั้นก็คือร้าน แมคโดนัลล์ อันนี้เป็นโลโก้เริ่มแรกของร้าน แมคโดนัลล์ นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น แมคโดนัลล์ แล้วก็เป็นเรื่องของบาร์บีคิว แต่ว่า แมคโดนัลล์ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็คือเป็นโลโก้สีแดง แล้วก็มีตัวหนังสือสีเหลืองแบบนี้ ร้านของ แมคโดนัลล์ เนี่ยถ้ามีสาขาทั่วโลกรวมกันเนี่ย ตอนนี้จดสถิติไว้ล่าสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็คือมีสาขาทั่วโลกเนี่ยประมาณ สามหมื่ มื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า location ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ทุกครั้งเวลาที่เราเข้าไปทานอาหารที่ร้าน McDonald's ครับ เราก็จะทำเหมือนพฤติกรรมเดิมๆ เพราะว่ามันเป็น routine อยู่แล้ว routine ในที่นี้ก็คือ เราก็เดินเข้าไปต่อแถวนะครับที่เคาน์เตอร์ จากนั้นเราก็เลือกเมนูจากป้ายเมนูด้านบนว่าเป็นเซตไหน จะเป็นเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น หรือว่าจะสั่งเป็นเซตของเมนูนะครับ แล้วแต่ว่าช่วงเวลานั้นมีอะไรให้เราสั่งว่าอาจจะเป็นช่วงเช้าก็อาจจะเป็นชุดอาหารเช้าหรืออาหารกลางวัน เสร็จแล้วก็จ่ายเงินมายืนรอด้านข้าง พนักงานก็จะไปเตรียมอาหารแล้วก็ยกมาเสิร์ฟเรานะครับ เราทำแค่นี้เลยแต่จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เรารอรับอาหารเนี่ยค่อนข้างเร็วมาก บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาเพิ่งทำใหม่ๆก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะครับ แล้วก็จะได้สินค้าชิ้นนั้นแล้วนะครับ McDonald's มีการทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Foundation Foundation เนี้ยไม่ใช่องค์กร Foundation ของเขาคือเรื่องของการวางพื้นฐานของระบบครัวของเขา ซึ่งค่อนข้างดีมากนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ในส่วนของ McDonald's ยุคเริ่มต้นจะเห็นได้ว่าเมื่อในสมัยก่อนร้าน McDonald's ตอนที่มันเปิดตั้งแต่สมัยยังไม่มีระบบคอมพิวเตอร์อะไรเข้ามา เวลาที่เขาจะเปิดสาขาสักหนึ่งสาขาเนี่ยเขาก็ไปวาดครับ อันนี้เป็นสนามเทนนิสนะ ก็คือขนาดคงประมาณสาขาของเขา เขาก็ตีตารางครับ เสร็จแล้วเขาก็เอาสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นเครื่องครัวเนี่ยใส่เข้าไปใน location physical จริงๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเห็นคนที่ยืนอยู่บนบันไดใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเหมือนผู้จัดการของร้าน เขาก็ลองวาง layout ดูครับว่าเขาจะวางคนไว้ที่ตำแหน่งไหน วางเครื่องครัวไว้ที่ตำแหน่งไหนดี เพื่อที่จะสามารถทำอาหารได้อย่างรวดเร็วสดใหม่ แล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุคเริ่มต้น จากนั้น McDonald's ก็จะนำ layout อันนี้ครับ หรือว่า Foundation ของเขาอันนี้ครับ จดสิทธิบัตรครับ เขาเอา pattern อันนี้ไปจดสิทธิบัตรนะครับว่าการวางครัวแบบนี้เป็นลายของการผลิตอาหารทำให้เขาสามารถการันตีเรื่องระยะเวลาในการผลิตแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น โดยใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้น McDonald's Assembly Line หรือวิธีการทำเบอร์เกอร์ของเขานี่ก็คือเริ่มแต่ขนมปัง เอามาปิ้ง เอามาใส่ส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นชีสหรือว่าเป็นเนื้อนะครับ แล้วก็ wrap แล้วก็ส่งมาที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า จนส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยภายในระยะเวลาแค่ สิบ สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้น ก็จะเห็นได้ว่าเร็วมากนะครับ แล้วทำไมผมถึงจะเอาภาพนี้มาเปรียบเทียบให้ฟัง ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็นระบบ ไอ ที ของเรานะครับ ปัจจุบันเนี้ยเราสามารถสร้าง service หนึ่ง service ให้กับคนภายในองค์กรหรือลูกค้าภายนอกที่เข้ามาใช้เนี่ยใช้เวลากี่วินาทีกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้าง วี เอ็ม หนึ่งตัว หรือจะสร้างระบบทั้งหมดที่เป็น Three Tier Database และการเป็นเว็บแอป แล้วก็ Database แบบนี้ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ เราเคยมีการวางแผนที่ทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือส่วนประกอบว่าเราจะวางแผนเรื่องของ Foundation ของเรายังไง เวลาที่ McDonald's เขามีเหมือน Blueprint แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ต้องมาสนใจเวลาที่เขาจะขึ้นสาขาใหม่ครับเขาก็ใช้ Blueprint ของครัวแบบนี้กับทุกๆสาขาทำให้เวลาที่เขาไปเลือก location นะครับเขาก็สามารถหา location ที่มีคนเยอะนะครับรถผ่านเยอะแบบนี้ได้ดี ส่วนเรื่องของ Layout ของร้านเนี่ยเขาก็สนใจเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกให้สวยงาม แล้วก็มีเรื่องของบริการต่างๆ ภายในร้านที่ดีขึ้น ในส่วนของ ครัวเนี่ยเขาสบายใจได้เลย เพราะเขามี blueprint เป็น pattern ของเขาอยู่แล้วเขาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ทำให้เขาสามารถขยายสาขาได้ค่อนข้างรวดเร็วมาก แล้วสาขาที่สร้างใหม่ๆเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็สร้างเสร็จได้แล้ว นั่นจึงเป็นที่มาว่า คุณไม่สามารถจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าพื้นฐานของคุณยังอ่อนแออยู่นะครับก็เปรียบเสมือนกับ McDonald's นี่แหละ ถ้าเขาไม่มี Layout หรือ Blueprint หรือ Foundation ครัวของเขาที่ดีเนี่ย การขยายสาขาของเขานี่ก็อาจจะต้องกินเวลานานมาก ถ้าเราเรามองกลับมานะครับในส่วนของ ไอ ที Infrastructure ของเรา ไอ ที Infrastructure ของเราพร้อมที่จะรองรับ เรื่องของการทำงานกับแอปพลิเคชันแบบใหม่แล้วหรือยัง ทีนี้เราลองมาดูในหัวข้อที่ สอง เรื่องของ VMware Cloud Foundation ที่เป็น Software Defined Data Center ว่าจะเข้ามาช่วยในเราสามารถทำ ไอ ที Foundation ของเราได้ยังไงบ้าง Cloud Foundation ของเราได้อย่างไรบ้าง ทุกวันนี้เทคโนโลยีเนี่ย transform ไปทุกๆ business นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมที่มีระบบ ไอ โอ ที เข้ามาช่วยทำ Data Analytics หรือแม้กระทั่งคุณหมอเวลาที่ออกไปตรวจคนไข้ คุณหมอก็ถือแค่แท็บเล็ตไป แล้วก็จะมี Information ของคนไข้เนี่ยไปด้วยตลอดเวลา หรือว่าสุดท้ายที่เราใช้งานกันอยู่แล้วปกตินะครับ เรื่องของ Mobile แล้วก็ Financial Service ต่างๆ ตื่นขึ้นมาทุกเช้าเนี่ยผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เช็ค status อะไรต่างๆ อยู่แล้ว นั่นหมายความว่าทุกวันนี้ชีวิตของลูกค้าของเราที่เข้ามาใช้บริการของเรา ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือไม่ดิจิตอลก็ตาม รูปแบบการเข้าถึงบริการเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยลูกค้าจะต้อง work from home หรือเขาไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟเขายังคงต้องสามารถเข้าถึง service บริการของเราได้ เขามีมือถือหนึ่งเครื่อง เขาก็สามารถ access แอปพลิเคชันอะไรหลาย ๆ อย่างได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทางด้านการเงินต่าง ๆ นะครับ หรือแอปพวกของโซเชียลต่าง ๆ ทั้ง Facebook ไลน์ Instagram WhatsApp หรือว่าแม้กระทั่งพันทิปก็จะเป็น mobile application หมดแล้วนะครับ แล้วยังมีเรื่องของ Financial เรื่องของ Banking ที่ทุกวันนี้เกือบเกือบทุกแบงก์เนี่ยพัฒนาเป็นเหมือนเป็น digital banking ไม่มีคนไปที่สาขาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำงานผ่าน mobile application ได้ทั้งหมดเลย พอทุกอย่างมันกลายเป็น digital money หมดแล้วเนี่ย เราก็จะมีพวกของ digital wallet ในแบรนด์ต่างๆ เพื่อเอาไป ซื้อสินค้าจ่ายค่าสินค้า หรือค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ค่าไฟค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ก็สามารถจ่ายผ่าน mobile application ได้อยู่แล้ว รวมถึงการซื้อของเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารหรืออะไรพวกนี้ เราก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างผ่าน mobile application ได้เกือบหมด ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเป็นโลกของดิจิทัลเกือบที่จะสมบูรณ์แบบ เพียงแต่ว่าที่เราดูกันทุกวันนี้ไม่แน่ใจว่าในองค์กรของเราเนี่ยมีการพัฒนาแอปพลิเคชันรูปแบบนี้กันแล้วหรือยัง หรือว่ายังเป็น monolith application อยู่นะครับแอปพลิเคชันสมัยนี้นะครับจะใช้หลักการที่เรียกว่า microservice เมื่อก่อนเวลาที่เราพัฒนาแอปพลิเคชัน หนึ่ง ตัวเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบ ห้าหก อย่างอยู่ในแอปแอปหนึ่งแล้วก็ผูกติดยึดโยงเข้าด้วยกัน เวลาที่เราจะทำการอัปเดตหรือทำอะไรก็ตาม จะต้องทำทั้ง ห้าหก สิ่งนั้นนะพร้อมกัน ซึ่งมันไม่ flexible นะครับทำให้การอัปเดตเนี่ยค่อนข้างยุ่งยาก แอปพลิเคชันสมัยใหม่เนี่ยเขาแยกโมดูลออกมาเรียกว่าเป็น microservice พอมันเป็น microservice ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น แอปพลิเคชันที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ก็จะมีหน้า Search ก็จะเป็น Database ถังหนึ่งเอาไว้ Search อย่างเดียว มีหน้าแชทเอาไว้แชทโต้ตอบกับร้านค้า มีหน้า Transaction นะครับในเรื่องการชำระเงิน ก็จะแยกพวก service อันนี้ออกมา แล้วแต่ละ service เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตแตกต่างกัน release แตกต่างกัน แล้วก็สามารถทยอยทยอยอัปเดตได้ ซึ่งเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าโลกของการทำ DevOps นะครับ ก็คือพัฒนาแล้วก็ operate ไปด้วยพร้อมกัน แอปพลิเคชันสมัยใหม่เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วทำงานอยู่บนสิ่งที่เรียกว่า Container นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย เราจะได้ยินคำว่า Kubernetes Kubernetes เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยบริหารจัดการ Container Service รูปแบบหนึ่ง ทีนี้เราลองมารู้จัก Container แบบง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ทีม Operation เนี่ยเราทำงานกับสิ่งที่เรียกว่า Virtual Machine อยู่แล้ว Virtual Machine ก็จะต้องมีตัวเรียกว่า Infrastructure ใช่ไหมครับ ที่เป็น ซี พี ยู Memory และก็ Network ต่างๆ จากนั้นเราก็จะติดตั้งตัว Hypervisor เพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ค่อยสร้าง วี เอ็ม แล้วก็ติดตั้ง Guest โอ เอส แล้วก็ Application ที่เราต้องการ ถ้าเรามี สาม แอปนะครับ เราก็สร้าง Guest โอ เอส สาม ตัว ก็จะเป็นแบบนี้ไป การเป็น Virtual Machine เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ Utilization ที่ทำให้เราสามารถใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่อง ติดตั้ง Guest โอ เอส ได้หลาย ๆ ตัว เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันซ้ำซ้อนกันอยู่ก็คือเรื่องของตัว Guest โอ เอส นะครับ จึงเป็นที่มาของตัว Container นะครับ Container เนี่ยคืออนุญาตให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าตัว Container Service นะครับ โดยการมีแค่ โอ เอส อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ แต่แทนที่จะเป็น Hypervisor นะครับเขาก็มีตัวเรียกว่า Container Engine ขึ้นมาแทน พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ลงไปบนตัว Container Engine แทนนะครับ ทีเนี้ยตัวแอปพลิเคชันเหล่านี้ก็จะเป็นการแชร์ตัวเหมือน Guest โอ เอส ซึ่งกันและกัน โดยมีสิ่งที่ช่วยเข้ามาแชร์แล้วก็คือตัว Container Engine นะก่อนหน้านี้ในโลกของ Container เนี่ยเราจะได้ยินคำว่า Docker นะครับ Docker เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนเครื่องมือช่วยจัดการเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ Docker เข้ามาในตลาดก่อนนะครับ แล้วก็จะมี tools อื่น ๆ ที่เข้ามาช่วยทำเรื่องของ Container Service อื่นอีกมากมายเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่คนใช้กันเยอะเยอะที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัว Kubernetes อะไรคือ Kubernetes นะครับ Kubernetes เนี่ยเป็น Open Source Platform นะครับที่เข้ามาช่วยในการ deploy นะครับ แล้วก็บริหารจัดการตัว Container Service นะครับ Kubernetes เนี่ยช่วยในการ deploy application ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถ scale ได้แบบ on the fly หมายความว่าถ้ามันมีแอปพลิเคชันเพิ่มเข้ามามากๆเนี่ยก็สามารถขยายตัวเองออกไปได้นะครับ แล้วก็มี integration เรื่องเรื่องเกี่ยวกับถ้าเรามี new service ออกมาใหม่เนี่ยก็สามารถพัฒนาให้ตัว container ของเราจัดการกับ service ใหม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีการ optimize เรื่องของการใช้ฮาร์ดแวร์ได้อย่างดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือ Kubernetes เนี่ยมันเป็นตัวช่วยในการบริหารจัดการ Container Service เราลองมาดูส่วนประกอบของ Kubernetes Cluster กันนะครับ เริ่มแรกเราต้องมี Cluster ก่อนนะครับ พอเรามี Cluster เสร็จแล้วเราจะต้องมีเหมือนกับหัวหน้านะครับ เราก็เรียกว่า Master Node จากนั้น Master Node เนี่ยจะเป็นคนแจกจ่ายงานไปยัง Worker Node แล้วก็ภายใน Worker Node ก็จะมีตัวสิ่งที่เรียกว่า Pod ซึ่งภายใน Pod นี่แหละครับจะเป็นตัวใส่ตัว Container ไว้ข้างใน อันนี้คือภาพ Overview ของ Kubernetes Cluster มี Master มี Worker แล้วก็มี Pod ด้านใน ทีนี้ถ้าเราให้ทีม Operation ที่คุ้นเคยกับ Virtual Machine อาจจะไม่คุ้นเคยกับการบริหารจัดการ Kubernetes Cluster นะครับ แต่ผมอยากให้ลองเปรียบเทียบดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคอนเซปต์ของการทำ Cluster แบบนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่เราคุ้นเคยกัน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าถ้าจาก Master เนี่ยเราลองเปลี่ยนซิว่าจริง ๆ แล้ว Master มันก็คือ vCenter เอ๊ะ พอ Master เป็น vCenter แล้ว แล้ว Worker Node ล่ะจะเป็นอะไร จริง ๆ แล้ว Worker Node ก็เปรียบเสมือนกับ อี เอส เอ็กซ์ Server ทีนี้เราพอจะเห็นภาพแล้วนะครับ เราก็มี vCenter คอยควบคุม อี เอส เอ็กซ์ Server ภายใน อี เอส เอ็กซ์ Server เราสร้างอะไรครับ เราก็สร้าง Virtual Machine แล้วใน Virtual Machine ก็จะมีแอปพลิเคชันอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นถ้าเราลองทำเหมือน Mind Map อันนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพที่มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ระหว่าง Kubernetes Cluster ที่มีส่วนประกอบต่างๆ กับ VMware Cluster ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว พอเราลงมาด้านในของ pod นะครับ ในแต่ละ pod เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่บรรจุตัวคอนเทนเนอร์เอาไว้ โดยในคอนเทนเนอร์เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันที่มัน running อยู่ แล้วในแต่ละ pod เนี่ยก็จะมี ไอ พี address สื่อสารกันนะครับ ระหว่างภายใน pod เรียกว่าถ้าจะคุยกันก็คือคุยได้เฉพาะใน pod นะครับ แล้วถ้าต้องการคุยข้ามกันก็จะต้องมีการทำตัว routing table ไอ พี อะไรพวกนี้แหละ ซึ่งอันนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างซับซ้อน ลองคิดดูเรามี virtual machine ข้างในก็มี pod ภายใต้ pod ยังมีคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วในแต่ละคอนเทนเนอร์ก็มี ไอ พี address ของตัวเอง เราจะต้องมีตัวเรียกว่า Software Defined Network ที่เข้ามาคอยจัดการในการสื่อสาร Communication Data ระหว่าง pod ระหว่าง Cluster อีก จริงๆ แล้วตัว Container Service เหล่านี้ในตอนแรกที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันคือมันเป็นแอปพลิเคชันที่พร้อมที่จะย่อแล้วก็ขยายนะครับ หมายความว่ามันพร้อมที่จะเกิดแล้วก็ตายได้ทันที ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีแค่ สาม pod นะครับ แต่พอมี User ทยอยเพิ่มเข้ามา มันก็อาจจะขยาย pod เพิ่ม ขยายคอนเทนเนอร์เพิ่มเข้าไป แต่พอจำนวน User ลดลงเนี่ย มันก็ต้องสามารถตายแล้วก็หดคลัสเตอร์ลงไปได้ด้วย อันนี้คือคอนเซปต์ของคอนเทนเนอร์โดยทั่วไปอยู่แล้ว ออกแบบมาเพื่องานของการทำเรื่องของ scaling แล้วเราลองคิดดูว่าถ้าเรารองรับเรื่องของการทำ scaling ตัว infrastructure ปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยครับ ตัว server แล้วก็ storage เนี่ยมันยังเป็นไซโลอยู่เลย หมายความว่าเรามี server farm หนึ่งเรามี SAN หรือว่า NAS storage อย่างหนึ่งนะครับ มันไม่พร้อมที่จะรองรับเรื่องของการสเกลได้ดีนะ มันก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Hyper Converge ซึ่งผมเคยพูดไว้ในวิดีโอที่แล้วนะครับว่าตัว Hyper Converged Infrastructure หรือว่า เอช ซี ไอ เนี่ยมันเอามาตอบโจทย์เรื่องของการทำ Scaling ได้ค่อนข้างดี Hyper Converged มันเกิดมาจากที่เมื่อก่อนนี้เรามี Data Center ที่เป็น Three Tier Architecture อยู่นะครับ มี Server Network Storage พวกนี้อยู่แล้ว เวลาที่เราจะขยายเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดต่างๆ ในแต่ละชิ้นส่วนของฮาร์ดแวร์เอง ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Storage ต้องคำนึงถึงเรื่อง RAID Group คำนึงถึงเรื่อง Connectivity ดีขึ้นมาหน่อยก็จะมีคนพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Converged Infrastructure นะครับ คือมองจากภายนอกเนี่ยมันก็ยังเป็น Three Tier Architecture อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเข้ามาตอบโจทย์เรื่องของการทำ patch อัปเดตหรืออะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามา แต่ในปัจจุบันเนี่ยตลาดเนี่ยกำลังมุ่งไปที่สิ่งที่เรียกว่า Hyper Converged Infrastructure นะครับ ซึ่งของ VMware เองเนี่ย Product ที่เอามาตอบโจทย์ก็คือตัว vSAN ที่ทำหน้าที่เรื่องของ Software Defined Storage นั่นเอง เพียงแต่จะเห็นว่าการทำแค่ Software Defined Storage เนี่ยไม่น่าจะพอ เพราะว่าภายใน Data Center เองเนี่ย นอกจาก Server กับ Storage แล้วเนี่ย มันยังมีส่วนประกอบอื่นๆ on top ขึ้นมาอีก ไม่ว่าจะเป็น Network Firewall วี พี เอ็น WAN Optimization ก็จะเห็นได้ว่ามันมีส่วนประกอบอื่นๆ ที่เราจำเป็นจะต้องมีเพื่อทำให้ Data Center ของเราเนี่ยสมบูรณ์ จากภาพนี้การเราที่เรามี Silo Infrastructure แบบเดิมไม่พอ เพราะฉะนั้นเฟสแรกที่จะทำให้เรา support เรื่องของการเปลี่ยนแปลง Transformation นี้ได้ เราต้องเปลี่ยน Silo Infrastructure ของเราเนี่ยให้กลายเป็น เอช ซี ไอ ก่อนนะครับ step แรกผมจะเรียกมันว่า Core เอช ซี ไอ Core เอช ซี ไอ คือการยุบรวม Compute กับ Storage ให้มาอยู่ในเครื่องเครื่องเดียวกัน ที่เรียกว่า เอช ซี ไอ เฟสนี้ทำง่ายครับ เราแค่ซื้อตัว vSAN Ready Node แล้วก็เอาไปต่อใช้งาน เราก็จะได้ระบบ เอช ซี ไอ แล้วนะครับ เอช ซี ไอ กำลังเติบโตเป็นอย่างมาก จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยเติบโตประมาณ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ traditional infrastructure หรือว่า converged infrastructure เนี่ยมีตัวเลขเติบโตที่มันค่อนข้างลดลง เพราะว่ามันเป็นเหตุผลเรื่องของการความยากในการบริหารจัดการ แล้วทำไมตลาดส่วนใหญ่ถึงมองว่า เอช ซี ไอ จะเป็น next generation platform ถัดไป อย่างแรกครับคือสิ่งที่ เอช ซี ไอ ตอบโจทย์ก็คือเรื่องของ operation simplicity คือความง่ายในการบริหารจัดการเนี่ยมันจะเป็น centralized มากขึ้น มันไม่ต้องมีการแยกหน้าจอ อันที่ สอง คือเรื่องของ server side economy มันไม่ต้องมี special hardware นะครับ มันคือแค่ เอ็กซ์ แปดสิบหก server vSAN Ready Node แค่นี้ก็สามารถทำได้ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ future proof infrastructure เวลาที่มันมีฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ อย่างเช่น NVMe disk เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะมาอยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับทำให้ลูกค้าสามารถใช้เทคโนโลยีล่าสุดได้ก่อน แล้วก็เวลาที่มันจะอัปเกรดขึ้นไปเนี่ย มันก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ราคาถูก เอช ซี ไอ เนี่ยตอบโจทย์เรื่องของ ที ซี โอ แล้วก็ อาร์ โอ ไอ นะครับ ที ซี โอ เนี่ยคือเราจ่ายค่าฮาร์ดแวร์ถูกลง เพราะเราไม่ต้องมี Special Hardware ส่วนเรื่องของ อาร์ โอ ไอ เนี่ยมันจะไป return ในรูปของเวลาทั้งหมดที่เราใช้ในการบริหารจัดการมันจะง่ายขึ้นมาก ก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องมีคอนโซลของ Storage แต่ต่อไปพอเราใช้ VMware vSAN เอช ซี ไอ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำได้ด้วย vCenter แค่ที่เดียว เท่านี้งานของแอดมินที่เคยจะต้องดูแลบริหารจัดการหลาย ๆ อันเนี่ยก็ลดลงแล้วทำให้ส่วนของ อาร์ โอ ไอ เนี่ยสูงขึ้นอย่างมาก Core เอช ซี ไอ เนี่ยมันจริงๆมันเป็นแค่ first step ถ้าเราลองมองดูอย่างที่บอกไปว่าส่วนประกอบของการทำให้มันกลายเป็น Data Center ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันยังคงต้องมี Component อื่น ๆ หลากหลายต่อเติมขึ้นมาอีก สิ่งที่เราควรจะมองกันไปต่อก็คือ การทำสิ่งที่เรียกว่า Full Stack เอช ซี ไอ นั่นเองนะครับซึ่ง Full Stack ของ เอช ซี ไอ เนี่ยในส่วนของ VMware เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า VMware Cloud Foundation ซึ่งตอนนี้ VMware Cloud Foundation เนี่ยมาถึงเวอร์ชันที่ สี่ ในชื่อหัวข้อเนี่ยมันจะเป็น VMware Cloud Foundation สี่ with Tanzu ซึ่งตัว Tanzu เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการตัวแอปพลิเคชัน ให้สามารถทำงานได้แบบ Multi Cloud นะครับ ทีนี้เรามาดูภายในรูปอันนี้ก่อนนะครับ ส่วนของ Core Infrastructure ตัวนี้จริงๆ แล้วก็คือเราจะมี Compute Storage และก็ Network ส่วนของ Compute เนี่ยส่วนประกอบของมันก็คือตัว VMware vSphere ในส่วนของ Storage เนี่ยก็จะจริงๆ ก็คือตัว vSAN นะครับที่ทำ Software Defined Storage ในส่วนของ Part Network เนี่ยจริงๆ ก็คือซอฟต์แวร์ของ VMware ที่ชื่อว่า เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่ทำเรื่องของ Software Defined Network แล้วเราก็จะมีตัวเรื่องของ Automation Operation ก็เราก็จะ on top ไปด้วยเรื่องของตัว vRealize Suite เพราะฉะนั้น VMware Cloud Foundation เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อ Product เดียวๆ แต่มันเป็นชุด Suite Bundle ที่ Bundle ซอฟต์แวร์ของ VMware ทั้งหมดเข้ามาด้วยกัน แล้วเราก็สามารถเอา VMware Cloud Foundation อันนี้ครับ ไป deploy ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ on-premise data center ของเราเอง Deploy ที่ Edge Location หรือเอาไป deploy บน Public Cloud เพราะว่าเรามี VMware Cloud Foundation อันเนี้ยอยู่บน Public Cloud อย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส Azure หรือว่า Google ทำให้เรามีการบริหารจัดการสามารถบริหารจัดการ across cloud ได้จากหน้า vCenter เหมือนเดิมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่ง ที่เรามาทำความรู้จักเรื่องของ Foundation นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเรื่องของ McDonald's ให้ดูที่เขาลดระยะเวลาในการบริหารจัดการด้วยการมี Foundation ที่แข็งแรง และผมก็พาไปแนะนำ Component ภายใต้ VMware Cloud Foundation เวอร์ชันสี่ ที่มี Compute Storage Network และ Operation อยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน เดี๋ยว อี พี หน้าจะไปทำความรู้จักในเรื่องของ Software Defined Data Center เพิ่มเติมมากขึ้น ในส่วนของ Life Cycle Management นะครับ และเรื่องของการทำ Hybrid Cloud Solution วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ